นี่คือคุณแม่คุณลูก ตอนเด็กคุณแม่ดูแลคุณลูกวันนี้คุณลูกซึ่งยังสาวอยู่ก็จะมาดูแลคุณแม่ เป็นการตอบแทนบุญคุณอันยิ่งใหญ่ในขณะที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่บางคนนั้นไปรอจัดงานศพให้คุณแม่ ตอนตายนะแต่ลืมอุปถากคุณแม่ตอนยังเป็นวันนี้คุณลูกพาคุณแม่มาทำบุญที่อินเดีย ได้บุญเหมือนการบวช นะเพราะคุณลูกเป็นผู้หญิงบวชไม่ได้แต่วันนี้พาคุณแม่มาอินเดียมาแสวงบุญมาประคองมาจูงมือพระอาจารย์เห็นตั้งแต่เอ๊ะแม่ลูกกันหรือเปล่าถามเมื่อกี้บอกว่าเป็นแม่ลูกกัน นะ ได้บุญเหมือนกับการบวชให้คุณแม่เลยได้อุปถากรับใช้คุณแม่พาแม่มาแสวงบุญถึงเก้าวันนะ ครั้งหนึ่งในชีวิต เหมือนกับการได้บวชให้คุณแม่สามเดือน ประคองคุณแม่ตลอดจูงคุณแม่ตลอด ตอนเด็กคุณแม่ก็จูงเราอย่างนี้แหละคุณแม่เลี้ยงเรานั้นลำบากกว่านี้เยอะ นะเราดูแลคุณแม่น่ะไม่ถึงหนึ่งในสิบที่คุณแม่เลี้ยงดูเรามา เป็นหนึ่งในชาวคณะชาวไทย มาทำวัดสวดมนต์ที่มกุฏพันธเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าที่อินเดียกุสินารา คนไทยอยู่มุมนี้พม่าอยู่อีกมุมหนึ่ง เจดีย์นี่ใหญ่พอสมควร ปารา ใครอยากสวดมนต์ ที่นี่ให้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ที่ประเทศไทย เดี๋ยวบุญจะนำพาวาสนาส่งจะมาที่นี่ได้การมาอินเดียนั้นน่าอัศจรรย์มากบางคนไม่มีตังค์สักบาทแต่มาได้ มีคนให้ออกมีคนอุปถัมภ์ค่ารถค่าเครื่องบิน นะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินไม่เกี่ยวขอมีใจมุ่งมั่นเดี๋ยวได้มา นี่คือมกุฏพันธเจดีย์ ตามประเพณีที่ปิดทองนี่ไทยทั้งนั้นส่วนใหญ่ ชอบรวยขอมี ปิดทองนี่เป็นเคล็ดหลายอย่างรัศมีรุ่งเรืองมีเดชมากใครเห็นก็ชอบใจ นะไม่ได้ปิดเองฝากทองมาให้เขาปิดก็ได้ หรือฝากเงินมาทำบุญก็ได้ เอาดอกบัวมาแปะไว้อย่างนี้นี่ดอกบัวนี่สิบรูปี แต่บางคนเรียกว่าสิบบาท นี่คุณลูกพาคุณแม่มาทำบุญวันนี้มาอุปถากคุณแม่ จูงคุณแม่ประคองคุณแม่ช้าไม่เป็นไรพาแม่มาทำบุญได้อานิสงส์เหมือนบวชพระสามเดือน พาแม่มาทำบุญที่อินเดียยอมลางานมา